พี่ ผมว่าน่าจะเป็นไอ้หน้ากากกอริลลาแน่เลยนะ เดี๋ยวผมปีนขึ้นมาจากตรงเนี้ย เฮ้ย ไป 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 พี่ๆ เหมือนท่านเนี่ยนอนหมดสติไปแล้วนะ เดี๋ยวผมไปไล่ล่าเจ้ากอริลลาก่อนนะ เดี๋ยวผมค่อย สวัสดีครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาและพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เสือป่า Channel ครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและเข้ามารับชมนะครับพี่ๆ นะ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ และผมเนี่ยก็จะกลับมาหาท่านอาจารย์นะพี่ๆ นะ แล้วก็ผมได้ยินข่าวจากเล็กนะครับว่ามีไอ้เจ้าหน้ากากกอริลลานะ มันเนี่ยกลับมาที่ถ้ำแห่งนี้อีกแล้วนะครับ เหมือนจะกลับมารบกวนท่านหมอผีชาวกะเหรี่ยงคนนี้นะครับผม ท่านเนี่ยก็ไม่ได้นั่งสมาธิอย่างสงบสุขเลยนะ เพราะว่าโดนเจ้าหน้ากากกอริลลาเนี่ยเข้ามาก่อกวนนะครับ มันเนี่ยไม่ใช่สัตว์ป่านะ มันคือคนที่ใส่หน้ากากกอริลลานะครับพี่ๆ แล้วก็เข้ามาก่อกวนคนทุกพื้นที่เลยนะพี่ๆ ไม่ว่าถ้ำแห่งไหนนะมันก็ไปอยู่หมดเลยนะ เหมือนมันเนี่ยจะไม่ได้อยู่ที่เดียวแล้วมันไปทั่วทิศเลยนะครับพี่ๆ นะ เข้าไปก่อกวนเขานะ ไม่ให้ใครอยู่เป็นสุขเลยนะพี่ๆ ล่าสุดเนี่ยแดงก็เพิ่งโดนมานะ วันนี้ผมจะเข้าไปปราบมันนะพี่ๆ นะ แล้วก็เข้าไปดูด้วยว่ามันยังรบกวนท่านอยู่หรือเปล่านะ ไม่รู้มันยังอยู่ถ้ำแห่งนี้อยู่ไหม ผมจะรีบขึ้นไปนะ แล้วก็ขึ้นไปหาท่านอาจารย์ด้วยนะครับ ให้ท่านเนี่ยลงคาถานะครับ แล้วก็ให้ท่านลงของให้หนังสติ๊กผมด้วยนะ เพื่อที่ว่าผมจะได้เอาไปปราบเจ้าสมิงนะ จะได้ยิงมันนะครับพี่ๆ ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะพี่ๆ นะ ถ้าพร้อมแล้วก็เดินทางกันเลยครับ ไป โอเคครับพี่ๆ ผมก็เดินทางมาคนเดียวนะ แล้วก็มีมีดคู่ใจอีกหนึ่งเล่มนะ วันนี้จะให้เขาลงคาถาให้พร้อมกันเลยนะครับ ท่านอาจารย์ ให้ท่านเนี่ยลงของให้ เฮ้ยพี่ๆ เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะ ถ้าผมเจอท่านอาจารย์เนี่ย ผมจะให้ท่านเนี่ยลงคาถาให้กับมีดของผมอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าของเนี่ยไม่ได้ลงตั้งนานแล้วนะครับ ผมเอาไปปราบตั้งหลายอย่างนะ ไม่รู้ว่ามันยังมีของอยู่หรือเปล่านะ แล้วก็หนังสติ๊กอันนี้ผมจะให้ท่านเนี่ยลงให้ผมด้วยนะ เมื่อกี้ผมเข้ามาผมก็ได้ยินเสียงเลยพี่ๆ เสียงคำรามอะไรบางอย่างนะ ผมจะต้องเอาหนังกระติกออกมาแล้วนะครับ เพื่อที่ผมจะไว้ป้องกันตัวนะ เวลาจำเป็น ส่วนมีดเนี่ยเป็นระยะใกล้นะพี่ๆ ถ้ามันเข้ามาใกล้ผมก็จะใช้มีดเอานะ ถ้าอยู่ระยะไกลก็ต้องใช้หนังสติ๊กเอานะพี่ๆ และตอนนี้เนี่ยผมก็มาถึงยังถ้ำแล้วนะ พี่ๆ คล้ายเสียงหมีป่าตัวนั้นเลยนะ ที่ผมโดนทำร้ายนะ เดี๋ยวต้องรีบขึ้นไปก่อนนะพี่ๆ วันนี้ผมก็ได้เตรียมลูกหินมาพร้อมเลยนะ ก่อนที่ขึ้นมาเนี่ยผมก็เก็บมาเยอะเลยนะครับ ไม่รู้ว่าท่านอยู่ตรงไหนนะวันนี้ เพราะว่าท่านเนี่ยนั่งสมาธิทั่วทิศเลยนะ ในถ้ำแห่งนี้เนี่ย เฮ้ยพี่ เฮ้ย เสียงอะไรวะ พี่ครับ เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะ ดังมาจากข้างบนนะครับ ได้ยินอีกแล้วพี่ๆ เสียงอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดูครับ ขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันลำบากนะ เดี๋ยวไปทางนี้พี่ๆ เสียงดังมาสักพักแล้วนะ ผมจะถอดกระเป๋าไว้ตรงนี้แหละนะครับ เอาแค่มีดกับหนังสติ๊กไปนะ เพราะว่าการเข้าถ้ำตรงนี้เนี่ย กลัวว่ามันจะติดนะพี่ๆ เสียงดังมาสักพักละ ผมจะขึ้นไปทางนี้นะ พี่ได้ยินเสียงกันนะ ดังมากๆ เลยนะครับ ผมปีนขึ้นไปก่อน โอ๊ย เกือบตกเลยพี่ๆ เกือบตกเลยนะพี่ๆ ดูผมปีน เหนื่อยมากกว่าจะปีนขึ้นมาถึง ใช้ทั้งตัวเลยนะ เพื่อที่จะปีนขึ้นมาข้างบนนี้ เสียงอะไรไม่รู้ดังมาสักพักละ พี่ ผมว่าน่าจะเป็นไอ้หน้ากากกอริลลาแน่เลยนะ เดี๋ยวผมปีนขึ้นมาจากตรงเนี้ย เฮ้ย พี่ๆ ท่านอาจารย์นอนอยู่นะ เฮ้ย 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 ไป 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 พี่ ผมยิงโดนมันแล้วนะ เฮ้ย ออกไป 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 เบอร์ไม่มา ยะ เดี๋ยวไอ้คนแรก ที่นั่งครับพี่ๆ เดี๋ยวผมดูอาการให้ท่านอาจารย์ก่อนนะพี่ๆ เหมือนท่านโดนทำร้ายที่คอนะ พี่ เหมือนท่านเนี่ยนอนหมดสติไปแล้วนะ เดี๋ยวผมไปไล่ล่าเจ้ากอริลลาก่อนนะ เดี๋ยวผมค่อยกลับมาดูท่านอาจารย์พี่ๆ ตอนนี้เดี๋ยวผมไล่ล่ามันก่อน เพราะว่าถ้ามันหนีไปเนี่ย มันจะหนีไปไกลนะ มันก็จะไปทำกับคนอื่นอีกนะ หมีของท่านอาจารย์ไปไหนก็ไม่รู้นะ เฮ้ย เฮ้ย พี่ๆ มันทำร้ายหมีท่านอาจารย์นะ แป๊บนึงพี่ๆ เอาลูกหินออกก่อน ไป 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 พี่ มันลากหมีไปแล้ว เฮ้ย ลูกอยู่ในกระเป๋าด้วย อยู่ข้างล่าง ไป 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 เฮ้ย พี่ๆ มันจะขึ้นไปหาท่านอาจารย์อีก ผมขึ้นไปดูท่านก่อนนะ เฮ้ย ผมขึ้นไปดูท่านก่อนพี่ๆ เดี๋ยวมันทำร้ายท่านอีกนะ โอ้ย พี่ๆ ท่านยังนอนหมดสติอยู่เลยนะ เจ้านั่นเนี่ยไม่รู้ว่ามันขึ้นมาอีกหรือเปล่านะ มันไปไหนไม่รู้พี่ๆ ไอ้ตัวเนี้ย ไป ไป มันไวมากพี่ๆ ตัวนี้ แล้วก็เจ้าหมีป่าเมื่อกี้เนี่ยก็โดนทำร้ายเหมือนกันนะ มันลากไปเลยนะครับผม มันลากหมีป่าไปเลยนะ แล้วก็หมีตัวนี้ไปไหนเราก็ไม่รู้นะ ท่านอาจารย์ก็หมดสติไปเลยนะพี่ๆ เดี๋ยวผมจะเฝ้าท่านอาจารย์อยู่ตรงนี้ก่อนนะ เราดูว่าเดี๋ยวมันขึ้นมาหรือเปล่า ผมจะเตรียมลูกหินไว้นะ พี่ครับ ผมคิดว่านะ ผมเนี่ยจะกลับไปตามเพื่อนนะครับ ให้มาช่วยปราบไอ้ตัวนี้นะ เพราะว่ามันไวมากเลยนะ หนังสติ๊กผมเนี่ย ผมยิงไม่ถนัดนะ เพราะว่าถือกล้องอยู่นะ ผมจะเอาเป็นว่าผมตั้งกล้องเอาไว้ดีกว่านะครับ จะได้ไล่ล่ามันสะดวกนะ เพราะว่าไอ้หมีตัวนี้นะมันไวมากเลยนะ ไป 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 พี่ มันวิ่งลงไปข้างล่างแล้วนะ เมื่อกี้เนี่ยเหมือนไอ้เจ้าหมีป่าของท่านอาจารย์เนี่ยจะมาช่วยนะพี่ๆ ช่วยสู้กับมันนะ แต่ว่าเอาแรงมันไม่อยู่นะครับ ขนาดไอ้เจ้าหมีป่าเนี่ยยังโดนลากไปเลยนะพี่ๆ นะ ตอนนี้มันวิ่งลงไปข้างล่างแล้วนะครับผม แต่ว่ามันยังไม่ไปไหนนะพี่ๆ แต่ไม่รู้ตอนนี้เจ้าหมีป่าตัวนี้เนี่ยไปไหนแล้วไม่รู้นะ มันก็โดนทำร้ายเหมือนกันนะ มันสู้แรงไอ้เจ้ากอริลลาตัวนี้ไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามันเป็นมนุษย์นะ แต่ว่าตัวมันเนี่ยใหญ่มากๆ เลยพี่ๆ มันยังสู้ไม่ไหวอะพี่ๆ คิดดู ผมคิดว่าผมจะกลับไปตามเพื่อนผมนะ ให้มาช่วยนะครับพี่ๆ นะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะดูท่านอาจารย์ก่อนนะครับ ว่าอาจารย์เนี่ยอาการเป็นยังไงบ้างนะพี่ๆ นะ ตอนนี้ผมก็เหนื่อยมากๆ เลยนะ ท่านยังนอนหมดสติอยู่เลยนะ ผมจะตั้งกล้องก่อนนะ อุ๊ย เฮ้ยพี่ๆ หมีป่ากลับมาตรงนี้แล้วนะ เหมือนมันจะกลับมาเฝ้าท่านอาจารย์นะ เฝ้าท่านนะ อยู่ตรงนี้นะพี่ๆ มันไม่ได้ไปไหนนะ และตอนนี้เนี่ยท่านอาจารย์เนี่ย ก็ยังไม่ได้สติเลยนะ เจ้ากอริลลาก็นิ่งไปแล้วนะ เหมือนมันจะอยู่แถวๆนี้แหละนะ ดักซุ่มนะครับผม ผมก็ยังไม่ได้ไปไหน ผมจะรอดู คอยระวังให้ท่านอาจารย์ก่อนนะพี่ๆ ไอ้เจ้าหมีป่าตัวนี้นะดีมากๆเลยพี่ๆ เหมือนเนี่ยมันรู้ว่าท่านเนี่ย มันจะขึ้นมาหาท่าน มันก็เลยกลับมาเฝ้าท่านเลยนะ ท่านจะฟื้นแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปดูท่านก่อน เนเบอร์ใช่ไหมเมื่อยอ่ะ ฮะ เนเบอร์ไออ่ะ ไอนางแฮะ พี่ๆ เหมือนมันกัดท่านอาจารย์ไม่เข้านะ เหมือนท่านมีของดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นะโอ้ไปเชื่อไม่เมื่อยอ่ะ ฮะ พี่ท่านฟื้นแล้วนะ พี่อยู่ในขบงเสีย พี่ๆ มีแต่รอยแดงนะครับ เฮ้ย มันกลับมาแล้ว เกทายไปไหนวะ ไป เนี่ย ผู้ท่องอยู่เหมยที่นั่นแหละ กงกวย เนี่ย เฮ้ย พี่ เดี๋ยวผมให้ท่านอาจารย์สั่งเจ้าหมีป่าไปจัดการก่อนนะ และเดี๋ยวผมจะกลับไปดู กลับไปตามเพื่อนผมให้มาช่วยนะพี่ๆนะ ตอนนี้เนี่ยผม เนโอชวายอะ พี่ ผมจะให้ท่านอาจารย์เนี่ยลงคาถาหนังสติ๊กกับมีดผมให้ก่อนนะ เพราะผมฟันอะไรแบบ มันรู้สึกว่าฟันเจ้าสมิงอะไรไม่ค่อยเข้าเลยนะ โอ้ยเสีย พี่จะให้ท่านลงคาถาให้ผมก่อนนะ แล้วก็ท่านอาจารย์เนี่ยสั่งไอ้เจ้ากงกล้วยให้กลับไปดูกอริลลาแล้วนะครับผม ให้ไปดูต้นทางให้ก่อนนะว่ามันจะเข้ามาหรือเปล่านะ แต่มันเนี่ยยังมาก่อกวนอยู่นอกถ้ำอยู่เลยพี่ๆ ท่านบอกต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะ เราก็ต้องรอสักพักหนึ่ง ห้ามกวนสมาธิท่านเลยนะครับผม ท่านคนนี้เนี่ยผมเนี่ยเชื่อถือมากๆเลยนะ เพราะว่าท่านพูดอะไรเนี่ยแม่นแม่นมากเลยพี่ๆ ถูกตลอดเลยนะ ตอนนี้เขากำลังให้เจ้ากงกล้วยเนี่ยไปสู้กับไอ้เจ้ากอริลลาอยู่นะพี่ๆ ให้แบบไปดูให้นะ ขอเวลาสักพักหนึ่งนะพี่ๆ ให้ท่านลงคาถามีดผมกับหนังสติ๊กให้เสร็จก่อนนะ พี่ๆครับ เหมือนท่านน่าจะลงคาถาให้ผมเสร็จแล้วนะ และหมีของท่านอาจารย์เนี่ยก็ออกไปดูแล้วนะ มันก็ได้เงียบไปแล้วไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะลงไปตามเพื่อนผมก่อนนะพี่ๆ นะ เพราะว่าผมสู้คนเดียวนะไม่ทันนะพี่ๆ มันไวมากเลยนะครับผม นะโอ้ยงเหยา ท่านจัดการให้ผมเสร็จแล้วนะ ไปพี่ๆ แต่ผมจะขอท่านออกไปก่อนนะ ได้อาวุธผมคืนแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านนอก ด้านนอกนะพี่ๆ ถ้าเจอตัวมันอีกเนี่ย เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมนะ พี่ครับ ระหว่างที่ผมลงมาเนี่ย ไอ้เจ้านี่เนี่ยมันยังมองผมอยู่เลยนะ มันจะระวังให้ท่านอาจารย์นะพี่ๆ นะ ผมจะกลับไปตามเพื่อนผมก่อนนะครับ เพื่อที่จะว่าเราเนี่ยจะมาปราบไอ้เจ้ากอริลลาตัวนี้นะ มันเนี่ยดุมากๆ เลยพี่ๆ แล้วก็แถมยังไวนะ ผมเนี่ยตามมันไม่ทันเลย มันมาตรงนี้แล้วก็มันก็ขึ้นไปตรงนั้นนะ พอผมขึ้นไปข้างบนมันก็ลงมาอีก แล้วก็ขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ ไม่ทันนะ ต้องดักสามทางเลยนะพี่ๆ นะ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปตามเพื่อนกันก่อนพี่ๆ ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะพี่ๆ นะ ก็ไว้พบกัน EP หน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะพี่ๆ นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะกลับไปตามเพื่อนเอกแล้วก็เล็กนะ ให้ขึ้นมาช่วยปราบมันนะพี่ๆ นะ